เรื่อง สังกิจจชาดก เที่ยวชมนรก กับสังกิจจฤาษี สืบเนื่องจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเจ้าอชาตศัตรู ทรงได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทรงเบิกบานพระทัย ภิกษุทั้งหลายเห็นดังนั้น วันต่อมาจึงได้สนทนากันในโรงธรรมสภาถึงเรื่องนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาในระหว่างที่ภิกษุทั้งหลายกำลังสนทนากันอยู่ เมื่อทรงทราบดังนั้นแล้ว จึงได้ตรัสว่า มิใช่แต่ชาตินี้เท่านั้น ที่พระองค์ช่วยบรรเทาทุกข์ให้แก่พระเจ้าอชาตศัตรู แม้ในชาติที่แล้วพระองค์ก็ได้ทรงบรรเทาทุกข์แก่พระเจ้าอชาตศัตรูแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้ว จึงตรัสสังกิจจชาดก มีเนื้อความดังนี้ ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ ในเมืองพาราณสี มีพระโอรสทรงพระนามว่าพรหมทัตกุมาร ก็ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในเรือนของปุโรหิต มารดาบิดาได้ตั้งชื่อว่าสังกิจจกุมาร พรหมทัตกุมารและสังกิจจกุมาร เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เกิด เมื่อเจริญไปแล้ว ก็ได้ไปศึกษาศิลปะ ยังกรุงตักกศิลา เรียนศิลปะทั้งหมดจบแล้วก็กลับมา ต่อมาวันหนึ่ง พระราชา ทรงพระราชทานฐานันดรศักดิ์ที่อุปราชแก่พระโอรส แม้พระโพธิสัตว์ก็ทำงานอยู่กับท่านอุปราชเหมือนกัน ภายหลังต่อมา ท่านอุปราชได้ทอดพระเนตรเห็นอิสริยยศอันยิ่งใหญ่ ของพระบิดา ผู้เสด็จประพาสเล่นในพระราชอุทยาน ก็เกิดความโลภขึ้นในราชสมบัตินั้น จึงทรงดำริว่า พระบิดาของเรา ยังหนุ่มแน่น เหมือนกับพี่ชายของเรา ถ้าเราจะคอยอยู่จนพระบิดานี้สวรคต แล้วได้ราชสมบัติ เราก็จะแก่เกินไป ราชสมบัติที่เราได้ในเวลาแก่นั้นจะมีประโยชน์อะไร เราจะให้ปลงพระชนพระบิดาเสีย แล้วยึดเอาราชสมบัติจะดีกว่า ดังนี้แล้ว ได้มาปรึกษากับพระโพธิสัตว์ สังกิจจกุมาร ผู้พระโพธิสัตว์จึงห้ามว่า ข้าแต่ท่านสหายคนที่ทำปิตุฆาตกรรมเป็นกรรมหนัก จะต้องตกนรกแน่นอน ใครๆก็ห้ามกรรมนี้ไม่ได้ ขอพระองค์อย่าทำเลย อุปราชนั้น ก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง3 ครั้ง แต่พระโพธิสัตว์ก็ห้ามไว้ถึง3 ครั้ง เมื่อเป็นดังนั้นแล้ว อุปราชจึงไปปรึกษาคนอื่น คนเหล่านั้นเห็นแก่ลาภสักการะ ก็สนับสนุนให้อุปราชปลงพระชนพระบิดาเสีย ฝ่ายสังกิจจกุมาร เมื่อเห็นดังนั้น จึงคิดว่า เราไม่ควรอยู่ร่วมกับคนพาล ดังนี้แล้ว จึงหนีออกจากเมืองพาราณสีไปยังป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษีบำเพ็ญฌานอยู่ จนได้ฌานอภิญญา มีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหาร อยู่อย่างผาสุก ในขณะเดียวกันนั้นเอง ทางฝ่ายพระราชกุมาร ก็ให้คนฆ่าพระบิดาเสีย แล้วเสวย อิสริยยศอันยิ่งใหญ่ พวกกุลบุตรทั้งหลายเป็นอันมาก พอทราบข่าวว่าสังกิจจกุมารบวชเป็นฤาษี ก็พากันตามไปบวชเป็นฤาษีด้วย ฤาษีเหล่านั้นก็ทำฌานปัญญาได้เหมือนกัน ฝ่ายพระราชาองค์ใหม่นั้น ครั้นให้คนฆ่าพระบิดาแล้ว ก็เสวยความสุขสบายในราชสมบัติ ตลอดกาลเวลามีประมาณเล็กน้อยเท่านั้น ต่อแต่นั้นมาก็สะดุ้งหวาดกลัว ไม่ได้ความสบายพระทัยมีความเร่าร้อน เหมือนถูกทรมานในนรก ท้าวเธอ ก็ระลึกถึงพระโพธิสัตว์ ดำริว่า สหายของเราได้ห้ามปรามแล้วว่า ปิตุฆาตกรรมเป็นกรรมหนัก เพราะความที่เราไม่เชื่อถ้อยคำของเขา เขาจึงหนีไป ถ้าหากเขายังอยู่ณที่นี้ เขาต้องห้ามเราไม่ให้ทำปิตุฆาตกรรมแน่นอน เดี๋ยวนี้เขาอยู่ที่ไหนหนอ พระองค์รำพึงหาแต่สังกิจจกุมารนั้นอยู่เสมอเสมอ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ กับฤาษีทั้งหลาย อยู่ในป่า50 ปี ทราบว่า พระราชาทรงรำลึกถึงเรา เราควรไปในราชสำนัก และแสดงธรรมแก่ท้าวเธอ ทำให้ท้าวเธอหายหวาดกลัวสะดุ้ง ดังนี้แล้ว พร้อมกับดาบส500เป็นบริวาร เหาะมาทางอากาศ ลงในพระราชอุทยาน ชื่อ ทายปัสสะ นั่งอยู่ที่พระราชอุทยานแห่งนั้น คนเฝ้าสวน เห็นหมู่ฤาษีนั้นจึงถามว่า ท่านผู้เจริญขอรับ หัวหน้าของท่านชื่ออะไรขอรับ พอเขาได้ฟังว่า หัวหน้าของพวกตนชื่อว่าสังกิจจบัณฑิต ดังนี้แล้วก็จำได้ จึงได้เรียนให้ทราบว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงรออยู่ในที่นี้ก่อน ข้าพเจ้าจะทูลเชิญพระราชาให้เสด็จมา พระราชาของพวกข้าพเจ้า ทรงมีพระประสงค์จะพบพระคุณเจ้า ดังนี้แล้ว จึงรีบเข้าไปยังพระราชวัง ได้กราบทูลพระราชาว่า สังกิจจฤาษีที่พระองค์ทรงพระกรุณา ยกย่องเชิดชู ว่าเป็นคนดีมากในหมู่ฤาษีทั้งหลาย มาถึงแล้ว เชิญพระองค์รีบเสด็จออกไปพบท่าน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่โดยเร็วเถิด ก็ลำดับนั้นพระราชาผู้จอมทัพอันมิตรและอมาตย์แวดล้อมแล้ว เสด็จขึ้นราชรถอันเทียมด้วยม้าอาชาไนย รีบเสด็จไป เมื่อถึงแล้วทรงเปลื้อง ราชาคกุตภัณฑ์5 อย่าง คือ พัดลาววีชนี1กรอบพระพักตร์1พระขัน 1เสวตฉัตร1ฉลองพระบาท1วางไว้แล้ว เสด็จลงจากรถ ทรงดำเนินเข้าไปหาสังกิจจฤาษีผู้นั่งอยู่ในพระราชอุทยาน ชื่อว่า ทายปัสสะอุทยาน พระราชาองค์นั้น ครั้นเสด็จเข้าไปหาแล้ว ทรงบันเทิงอยู่กับฤาษีสนทนาปราศัยพอให้ระลึกถึงกันและกันแล้ว เสด็จเข้าไปณที่สมควร ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นประทับนั่งแล้ว ทรงเห็นว่า สมควรแก่เวลาที่จะตรัสถึงบาปกรรมของตน จึงตรัสว่า โยมขอถามท่านสังกิจจฤาษีผู้เป็นคนประเสริฐกว่าฤาษีทั้งหลายซึ่งนั่งอยู่ณ ทายปัสสะอุทยานแห่งนี้ ห้อมล้อมไปด้วยหมู่ฤาษี ว่า คนผู้ประพฤติล่วงธรรมทั้งหลายเหมือนโยมผู้ประพฤติล่วงธรรมแล้ว ตายไปแล้วจะไปเกิดที่ไหน ขอพระคุณเจ้าจงตอบเนื้อความที่โยมถามด้วยเถิด สังกิจจฤษีได้กราบทูลพระราชาผู้ทรงผดุงรัฐให้เจริญแก่ชาวกาสีซึ่งประทับนั่งอยู่ณ ทายปัสสอุทยานว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอพระองค์ทรงสดับคำของอาตมาภาพ ผู้ใดพร่ำสอนบอกหนทางแก่คนเดินทางผิด ถ้าเขาพึงทำตามคำของผู้นั้น เขาก็จะไม่พึงถูกน้ำต่ำฉันใด ผู้ใดพร่ำสอนธรรม แก่ผู้ปฏิบัติผิดธรรม ถ้าเขาพึงทำตามคำสอนของผู้นั้น เขาจะไม่พึงไปสู่ทุคติฉันนั้นเหมือนกัน ขอถวายพระพร ธรรมชื่อว่าเป็นทางที่ปลอดภัย ส่วนอธรรมชื่อว่าเป็นทางที่ไม่ปลอดภัย เพราะว่า อธรรม ย่อมนำสัตว์ไปสู่นรก ส่วนธรรมย่อมนำสัตว์ไปสู่สุคติ ขอถวายพระพร คนผู้ประพฤติล่วงธรรมทั้งหลาย มีชีวิตไม่ราบรื่น ละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไปสู่คติใด อาตมาภาพจะกล่าวคติคือนรกเหล่านั้น ขอพระองค์ทรงสดับอาตมาภาพเถิด คือ สัญชีวนรกหนึ่ง สัญชีวนรก นรกที่ตายแล้วฟื้น สัตว์นรกในนรกนี้ ถูกสับถูกฟันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ กาละสุตตนรกหนึ่ง นรกสายบรรทัดเหล็ก สัตว์นรกวิ่งไปบนแผ่นเหล็กแดง ถ้าล้มลง จะถูกดีดด้วยสายบรรทัดเหล็กแดง สังฆาตนรกหนึ่ง นรก ที่ถูกบดหรือหนีบ หมายถึงมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟกลิ้งมาบดขยี้สัตว์ในนรกนี้ โรรวนรก คือนรกสองอย่างหนึ่ง ได้แก่ ชาละโรรวนรกหนึ่ง ทูมะโรรวนรกหนึ่ง ชาละโรรวนรก นรกที่สัตว์ร้องครวญคราง เป็นนรกที่มีเปลวไฟพวยพุ่งเข้าไปสู่ช่องร่างกายทั้งเก้า แล้วเผาสัตว์นรกตลอดเวลา ทุมะโรรุวานรก สัตว์นรกที่ร้องครวญครางเพราะควันไฟ คือนรกที่มีควันไฟ รมสัตว์นรกทางทวารทั้งเก้าอยู่ตลอดเวลา อเวจีมหานรก 1. นรกที่ไม่มีเวลาว่าง นรกที่มีเปลวไฟ พุ่งออกมาจากทิศทั้งสี่ เผาสัตว์นรกอยู่ตลอดเวลา ตาปนนรก 1 นรกที่ร้อน พวกสัตว์นรกในนรกนี้ จะถูกแทงด้วยหลาวเหล็กเท่าลำตาลลุกเป็นไฟ ปตาปนตานรก 1. นรกที่ร้อนมาก สัตว์นรกในนรกนี้ ถูกไล่ตี แล้วหนีขึ้นไปบนภูเขา บนกำแพงที่ร้อนตกลงมาก็จะถูกหลาวเสียบแทงเจ็บปวดทรมานอย่างยิ่ง นรกแปดขุมเหล่านี้ บัณฑิตกล่าวว่า พ้นได้ยาก เกลื่อนกล่นไปด้วยเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้า มหานรกขุมหนึ่งหนึ่ง มีอุสธนรก16ขุมเป็นบริวาร เป็นนรกที่โหดร้าย เผาผลาญเหล่าสัตว์ผู้ตระหนี่เหนียวแน่นให้เร่าร้อน เป็นภัยใหญ่มีเปลวไฟลุกโพลง หน้าขนพองสยองเกล้า น่าสะพรึงกลัว มีภัยรอบข้าง เป็นทุกข์ มหานรกเหล่านั้น มีสี่มุม มีประตูสี่ด้าน จัดแบ่งไว้เป็นส่วนๆมีกำแพงเหล็กกั้นรอบๆมีฝาเหล็กครอบ ภาคพื้นของนรกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเหล็กแดงลุกโพลง เต็มไปด้วยเปลวไฟ แผ่ออกไป100 โยชน์ทุกทิศ ไม่อยู่ตลอดเวลา คนผู้กล่าวล่วงเกิน ฤาษีทั้งหลายผู้สำรวม มีตบะเหล่านั้น ย่อมตกนรก มีเท้าชี้ขึ้นเบื้องบน มีศีรษะปักลงเบื้องล่าง คนเหล่านั้นมีปกติกระทำกรรมหยาบช้า ไม่มีความเจริญ เหมือนปลาที่ถูกเฉือนออกเป็นชิ้นๆย่อมหมกไหม้อยู่ในนรกตลอดปีนับไม่ถ้วน ทั้งร่างกาย ถูกไฟเผาไหม้ทั้งภายในทั้งภายนอก อยู่ตลอดเวลา ดิ้นออกจากนรกก็ไม่พบประตูที่จะออก วิ่งไปทางประตูทิศตะวันออก จากนั้นก็วิ่งกลับไปทางประตูด้านทิศตะวันตก แม้ วิ่งไปแม้ทางประตูด้านทิศเหนือ จากนั้นก็วิ่งกลับไปยังประตูด้านทิศใต้ วิ่งไปถึงประตูใดๆ ประตูนั้นๆก็ปิดทันที นับเป็นเวลาหลายพันปี ชนทั้งหลายที่ตกนรกต้องประคองแขนคร่ำครวญเสวยทุกข์มิใช่น้อย เพราะเหตุนั้นบุคคล ไม่ควรระรานคนดี เพราะท่านที่มีความสำรวมมีตบะ เป็นประดุจอสรพิษ มีพิษกล้าที่โกรธแล้วหลีกเลี่ยงได้ยาก